โจทย์ข้อนี้มีรอกอยู่ครับและข้างล่างนี้มีมวล m แขวนเอาไว้ จากนั้นเนี่ยถ้าเราออกแรงดึงเชือกฝั่งนี้นะ แน่นอนนะครับพอเราออกแรงดึงเนี่ยเชือกมันก็จะเคลื่อนที่ถูกป่ะสมมุติว่าเชือกฝั่งนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร่ง a1 นะโจทย์เขาอยากรู้ครับว่าเจ้าวัตถุมวล m เนี่ยจะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง a2 เท่ากับเท่าไหร่ นะเราจะหา a2 ได้เนี่ยเราก็ต้องมาหาความสัมพันธ์ของเชือก2เส้นนี้ครับจะต้องหาความสัมพันธ์ระหว่างแรงตึงเชือกของเส้นที่เราดึง กับแรงตึงเชือกเส้นที่ติดอยู่กับวัตถุนะเราก็จะใช้ ความรู้ว่าในกรณีที่รอกมันอุดมคติเนี่ยเชือกเส้นเดียวกัน แรงตึงเชือก T มันเท่ากันทั้งเส้นนะครับดังนั้นถ้าเราออกแรงดึงตรงนี้เนี่ยถ้าเชือกเส้นนี้ตึง T นะเชือกเส้นนี้คล้องผ่านรอกมาตรงนี้อันนี้ยังเป็นเส้นเดิมอยู่เส้นนี้ก็ตึง T ครับนะคล้องผ่านรอกมาตรงนี้ก็ยังเป็นเส้นเดิมอยู่เส้นนี้ก็ตึง T จากนั้นถ้าเราอยากจะหาแรงตึงเชือกเส้นนี้เราก็ต้องตีกรอบตรงนี้ครับแล้วก็ใส่แรงกระทำต่อกรอบสีฟ้า ตรงนี้มีแรงที่เชือกตรงนี้ดึงขึ้น T ตรงนี้มีแรงที่เชือกตรงนี้ดึงขึ้น T นะครับและตรงนี้ก็จะมีแรงที่เชือกอันล่างดึงลงครับเราจะตั้งสมการว่าขนาดของแรงดึงขึ้นต้องเท่ากับขนาดของแรงดึงลงแรงดึงขึ้นมีทั้งหมด 2T แรงดึงลงตรงนี้ก็ต้อง 2T ด้วยดังนั้นเราได้แล้วครับว่าเชือกเส้นนี้มีแรงตึง 2T จากนั้นเราจะตั้งสมการว่า a1 t1 เท่ากับ a2 t2 ครับ ไอหมายเลข1ตรงเนี้ยมันคือฝั่งที่เราดึงนะแล้วก็ไอหมายเลข2ตรงนี้คือฝั่งที่ติดอยู่กับวัตถุมาแทนค่าครับ a1 ก็คือความเร่งของฝั่งที่เราดึงก็แทนติดไปเป็น a1 นะต่อมา t1 ครับก็คือฝั่งนี้เชือกเส้นนี้ตึง t ก็แทนเข้าไป เท่ากับ a2 คือความเร่งของฝั่งที่วัตถุอยู่ตรงนี้ก็คือ a2 นั่นเองนะแล้วก็ t2 ก็คือ ความตึงเชือกของเส้นที่ติดอยู่กับวัตถุตรงนี้ครับก็คือ 2t นะ t ตัดกับ t ไปดังนั้นเราจะได้ความสัมพันธ์ระหว่าง a1 กับ a2 แบบนี้ครับนะว่า a1 เป็น 2 เท่าของ a2 นะพอเราได้ความสัมพันธ์ระหว่าง a แล้วเนี่ยสมมุติว่าเราอยากจะรู้ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วของเชือกทั้งสองฝั่งเราก็จะแค่เปลี่ยน a เป็น v นะครับนะเปลี่ยนจาก a เป็น v ก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วด้วยว่า v1 เท่ากับ 2 v2 และถ้าเราอยากได้ความสัมพันธ์ระหว่างระยะทางที่เชือกทั้งสองฝั่งเคลื่อนที่เราก็เปลี่ยนจาก v เป็น s ครับก็จะได้เป็น s1 เท่ากับ2 s2 นะใครสนใจเรียนพิเศษฟิสิกส์กับพี่ก็ติดต่อมาได้ทุกช่องทางนะครับ